สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สกุลสกุลวันนี้พ่อฝสฟ้องสลันพี่น้องกันกันนานๆสิได้อัดคลิปทีเพราะว่ามีเงินเติมเนี่พี่น้องวันนี้เราสิพาพีพาอาอาพาพ่พาน้องเบาๆยังไรหรอวพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศยามค่ำเลยพี่น้องยามประมาณอันนี้คือประมาณหกโมงเลยด้อแต่ว่ามันยังสว่างพี่นอ้องยังแจ้งอยู่ตอนนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้เบอร์นี่พี่น้องรอบๆบบานคือแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายในเฮือนในพี่น้องเพราะว่า ตันอยู่ข้างนอกเพราะว่ามันแจ้งบรชเด็ดแล้วบวชเด็ดเปิดไฟแนาะเดี๋ยวพามาสมกันด้วยพี่น้องเลยบรรยากาศรอบบ้าน้านนี่จะพี่น้องบรรยากาศรอบบ้านของลานพี่น้องคือประมาณหกโมงเองมาจะประมาณนี้แดละทุ่งหน้าแบบสบายสบายแบบทุ่งทุ่งุงทุ่งพี่น้องแบาทุ่งหน้าขาสีเห็ดแบบ ยังก็ให้หน้านี่เขาสีคันนน่อยเพราะว่าเขาดำเองนะพี่น้องบัคือฟังไทยแบบใส่รถด,ดำอันนี้แบบมือเขาดำเนะาะมันก็ตัวเฮ็ดคันนหน่อยมันจิตับประมาณนี้เอ้อพี่น้องบรรยาก,กาศท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็เงือขึ้นก็ฟน้ตกขึ้นก่พี่น้องแล้วนึ่งขาวนึ่งกับ เต้าทานพี่เราหนึ่งข้างนอกรับนบ่ได้นึ่งเขาข้างในพี่เราหนึ่งข้างนอกอันนี้คือเห็ดอันนี้เขาหายมากพี่น้องรันบลได้สื่อแต่ว่าอันนี้ก็จะประมาณยี่สิบบาทไอ้กานซื้อของเขาเนะี่นแต่ว่าอันนี้ประมาณห้าสิบบาทไอ้สารซื้อแท่งนิดหน่อย บรรยากาศรอบบ้านโอเคพี่น้องคลิปนี้จะจบเท่านี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเนาะส่งเลยเนาะฝั่งร้านคลิปนี้จะจบแฟ่สนี้ก่อนนะพี่น้องไปก่อนแหละได้ติดตามตอนต่อไปร้านสีเขาลุงเรื่อนนะพี่น้องแต่ตอนนี้มันค่ำแล้วมันมืดร้านเข้าบ่ายนะเพราะว่ามันมีไฟเด้อท้ายหูมันบาสัตว์เนาะไปก่อนเด้อบ๊ายบาย